และค่ำคืนแรกในกรุงทบิลิซีเมืองหลวงของสาธารณรัฐจอร์เจีย พวกเราทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกนะครับก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมบ้านของคุณเดวิดคาพานาเซ่หรือคุณดาโต้หนุ่มนักธุรกิจชาวจอร์เจียนครับ สิ่งที่พวกเราทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกต้องสะดุดตาเป็นอย่างแรกนะครับเมื่อก้าวเข้าไปในบ้านของคุณดาโต้ก็คือองุ่นครับ ต้นองุ่นที่เลื้อยทอดตัวพันกับไม้ระแนงที่เห็นนี้มีไว้สำหรับการทำไวน์นะครับด้วยชาวจอร์เจียนทุกคนหลงรักการดื่มไวน์พวกเขานิยมทำไวน์ไว้สำหรับดื่มกินกันเองนะครับดังนั้นบ้านแทบจะทุกหลังจึงต้องมีที่สำหรับปลูกองุ่นสดๆไว้สำหรับการหมักไวน์เป็นประจำนั่นเองครับ
ชอบแบบสวย
ที่ประเทศจอร์เจียเนี่ยนะฮะเขาจะปลูกองุ่นกันทุกบ้านครับแล้วเขาก็จะเอาองุ่นจากบ้านของเขาเองเนี่ยนะครับมาทำไวน์ แล้วผมทราบจากคุณดาโต้เนี่ยนะฮะบอกว่า ในแต่ละบ้านเนี่ยนะครับเขาก็จะมีห้องทำไวน์ของตัวเองนะแล้วก็ทำไวน์รับประทานกันเองคนจอร์เจียเนี่ยผมเรียนย้ำอีกครั้งนึงนะครับว่ามีชื่อเสียงมากในด้านการผลิตไวน์ แล้วไวน์ที่นี่นะไม่มีอะไรบาดคอเป็นไวน์ที่นุ่มมากฮะผมดื่มไวน์มาหลายประเทศแล้วครับที่นี่ดีที่สุด ในหลายประเทศที่เขาผลิตไวน์กันเนี่ยนะครับถ้าเป็นไวน์จากบ้านเนี่ยจะนุ่มแล้วส่วนมากจะใช้ทุกอย่างเนี่ยด้วยมือตัวเองแต่ไวน์ที่ผลิตจากโรงงานเนี่ยนะครับมักจะมีรส บาดคอหน่อยๆ